วันนี้เนี่ยนะคุณแน่จริงประกาศเลยที่ประกาศเลยวันนี้นะไอ้พวกนี้พวกกบฏออกหมายจับเลยพวกนี้รีบออกหมายจับเลยออกหมายจับเลยชูพงษ์กบฏชูพงษ์มันล้มเจ้าออกหมายจับเลยนะพี่น้องคนเสื้อแดงโดยเฉพาะผู้ที่ชอบฟังนปช ยู เอส เอ ฟังคนรู้ใจฟังอะไรนะเสรีเอ้ยผมผมผม พูดถึงเว็บไซต์ไม่ไม่ไม่ได้ทั้งหมดนะที่ฟังรายการประเภทที่ต้องการเปลี่ยนระบอบเนี่ยนะครับผมขอประกาศให้ พวกเราในขบวนต้องการเปลี่ยนระบอบสร้างประชาธิปไตยวันนี้นะรู้ไว้ด้วยว่าผมนายชูพงษ์เปลี่ยนระบอบเนี่ยนะจะโค่นล้มนะจะโค่นล้มระบอบราชาธิปไตยครับถ้าในหลวงยังรักษาระบอบราชาธิปไตยไว้ผมจะทำการต่อสู้กับระบอบนี้กับในหลวงครับไม่ไม่อ้อมค้อมครับต่อสู้และจะต้องเอาชนะในหลวงให้ได้ครับวันนี้ที่เราสู้เนี่ยนะเราไม่ได้สู้กับพวกนี้เราสู้กับกษัตริย์แต่ไอ้พวกนี้มันเป็นพวกรับจ้างมันพวกรับใช้มันก็ต้องมาสู้กับเราอยู่ดีแต่ว่าคู่ต่อสู้เรามันไม่ใช่พวกกระจอกพวกนี้ดังนั้นไม่ว่าไอ้ลิมก็ดีนะไม่ว่าใครก็ดีไม่ว่าอภิสิทธิ์ก็ดีหรือไอ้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 สุเทพเทือกสุบรรณก็ดีไม่ต้องมาคุยกับผมไม่ต้องมาพูดกับผมนะฮะ ก็พวกมึงเนี่ยพวกกระจอกนะพวกกูจะสู้กับกษัตริย์วันนี้บอกให้พวกมึงรู้ด้วยวันนี้ประกาศเลยว่าเราสู้กับกษัตริย์ประชาชนเราตายคนเดียวเราคิดบัญชีทั้งหมด ต่อสู้จนกว่านะอะไรจนกว่ารัฐบาลของเจ้าเนี่ยนะบริหารประเทศไม่ได้เขาเรียกว่าปกครองไม่ได้นี่ไงเราจะทำให้ผู้ปกครองปกครองต่อไปไม่ได้จะทำให้กษัตริย์ปกครองต่อไปไม่ได้รู้ไหมรู้ไหมไอ้นี่ข้อหาอะไรนะข้อหาอะไรข้อหากบฏเหรอกิ้วกิ้วตั้งมาเลยตั้งมาเลยกิ้วกิ้วข้อหากบฏตั้งมาเลย <laughs> แต่เราจะต้องทำให้นะกษัตริย์พ่ายแพ้นี่นะครับเราจะต้องสู้จนกว่าระบอบราชาธิปไตยเนี่ยมันถูกโค่นล้มลงไม่ใช่ฉีกรัฐธรรมนูญนะเอากษัตริย์ออกไปทั้งหมดเอาระบบกษัตริย์ออกไปครับ
ใช่ครับ